โอ้ย หนีจากฝุ่นเมืองหลวงมาอยู่บ้านเฮานี่อากาศดีเนาะ อืมปลอดโปร่งดีกว่าอยู่ในเมือง ถึงกับ สิเผาไร่เผานากะ ก็ยังใครกว่าอยู่เมืองหลวงอยู่ดอก ไปหาอีแม่ไปหาพ่อใหญ่กันนะ เฮ้ย ลูกกลับมาแล้วเด้อแม่พ่อใหญ่อยู่ไสล่ะ โอ้ยสวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีละโอ้
โอ้ยสบายดีบ่ครับ
สบายดีแล้ว
โอ้
ไปจังไดมาจังไดละบักละ
โอ้ บัดไปก็ขี่สามล้อไปบอกส
อืม
บัดมากับใครเนี่ยขี่รถทัวร์มาโลดไหม
เอา เออกูบ่ได้หมายความว่าจังซั่น อันกูว่าหัน ไปจังไดมาจังไดคือได้มาเยี่ยมมายามเฮือนซั่นเด้
โอ้ เขาหยุดตัวพอ งานนั่นเขาหยุดเงา
โอ้หยุดยาว
แมน
โอ้ย เดือนมกราดิมันมีมือหยุดยาวบ่ เขาหยุดอีหยัง วันสำคัญดิ
โอ้ยบ่ หยุดเงาแบบอันเงาๆเล่นแหม
เออ หยุดเป็นเดือนพุ่นบ่
ก็อันหยุดตลอดเลย ก็คืออัน ไล่ออกเลยนะ
เขาไล่มึงออก
จะว่าข่อยขนของมาพร้อมนี่แหละ
โอ้ เป็นจังไดล่ะเขาจังไล่ออกทำเอ้ย
คือจังซี่โรงงานข่อยเขาเอาเครื่องจักรมาลง
เออ
เขาเลยคัดคนงานออกส่วนหนึ่งสิเด้
การคนงานออก
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเครื่องจักรมันก็ใช้งานดีกว่าคนเนาะ
แม่น
เออ
ก็คือจังนั้นมันก็เมื่อยน้ำอยู่ล่ะพ่อใหญ่
โอ้
ซ้ำเรื่องงานน่ะมันบ่ค่อย ปานใดดอกพ่อใหญ่บ่ค่อยเมื่อยดอก แต่มันสิไปเมื่อยพุ่น น้ำหมู่เฮ็ดงานนำกันพุ่นน่ะเมื่อยกายเมื่อยใจคักแม่นบ่
โอ้เป็นหยังบ่ให้กันสิ
ก็แม่นหั่นแหล้ว ซุ่มเฮ็ดอีเฮ็ดแปรตายได้อยู่นี่
เออ
อันสู้ลืมขาเรียกแข้งหั่น อยู่ดีสบายคักคักกันยังวะ
โอ้ยมันก็แม่นแล้ว
อันมีปัญหาอิหยังก็ยศแต่ปัญหาใหม่พวกข่อยได้อยู่นี่
เออ
บัดเพิ่นนั่นซี่สั่งเอาสั่งเอาก็ยังเป็นนายจ้างเฮานี่
โอ้ เป็นจังซั่นติ
อืม ห่วย จะปัญหาหยังแน่ มีแต่ด่าข่อยด่าข่อย
เออ
บ่ฮู้จัก จัดการปัญหาเพิ่นว่า
เออ มึงว่าจังไดล่ะฮะมัน
โอ้ยข่อยเลยบอกว่า อันปัญหานี่กูจัดการเบิดแล้ว
เออ
ยังแต่มึงล่ะกูยังบ่ทันได้จัดการอยู่นี่
นั่นแล้ว
ห่วย บอกจบมันก็กำปั้นก็นวลเอาซั่นตัวเห็นว่าโคตรจงวางตัว
แล้วเลยปัญหาน่ะ
แล้วเลย
โอ้
อันนี้ล่ะ ปัด
บ่ได้ยินเสียงจมเลยวะเนาะ
เงะ ยาจังดอก
มันได้อยู่ต่อบ่ล่ะ
มันก็ได้อยู่นั่นแหล้วมีแต่ข่อยแหละเขาไล่ออกมา
โอ้ย ก็ไปตีเขาเฮ้ย <laughs> ดีตัวเขาบ่เอาเรื่องเอาราว
เฮ้ยยังว่าข่อยกลับมาอีกแล้วพ่อใหญ่ครับพักผ่อนจะวางจะเข้าซะก่อน
คิดได้แล้วบ่มาบ้านสิหาหยังเฮ็ดล่ะเฮ้ย
โอ้ยตอนนี้ก็ยังคือท่านออกดอกพ่อใหญ่
เออ
กะสิมาตั้งหลักซะก่อนหั่นล่ะอ่ะพร้อมเมื่อใดก็จังจังว่ากันอีกเที่ยนึงพักผ่อนซะก่อน
โอ้พักผ่อน
อืม
โอ้ยจังสิละล่ะเอ้ยเขาว่าอยู่เมืองหลวงกวางไก่มีไก่ เค เอฟ ซี ให้กินกับบ่อิ่มท้อง
อืม
อยู่น้ำท้องให้ท้องหน้าแค่มีปูปลาเขากี้ท่าเกลือก็ถือว่าอิ่มใจ
โอ้แม่นได้ล่ะเนาะ
แม่นเขาว่าหั่นอยู่เมืองหลวงยามหนาวคนเนาก็เดียวได้
โอ้
ข้างกองไฟยังมีไออุ่น
แม่นแม่นอีหลีอุ่นจนฮ้อนไปแล้วเนาะเขาไปทางไกลเนาะ
ก็จังว่ากูตากแดดอยู่นี่แหละโอ้ยคันบ่พร้อมไปไสก็บ่ต้องไปหรอกล่ะเอ้ย
แม่นบ่
เอออยู่น้ำบ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป โอ้กูแหดคอเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนี่ล่ะยามนี่ก็ยามแล้งแล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อืม
เออมึงอยากเฮ็ดมึงก็เฮ็ดเอาโลดก็ซ้ำหน้ามึงอะล่ะมึงก็ซ้ำหลานฮักกูละล่ะเอ้ย
แม่นอยู่ดอกเจ้าก็ฮักข่อยเนาะข่อยก็ฮักเจ้าหั่นล่ะอันอันมึงอย่าบายกูแฮกคักหลายเปล่า
เอาโห ขอโทษนั้น
เออเอาเอาพอพองามนะ
ตามบทบาทมันนะนะ
เออเอาเอาซะนะ
เออคือว่าล่ะอันนี้กูก็เบาเบิดแล้วมึงก็มาเฮ็ดเอาก็เชื่อสิลงให้ลงหน้าก็อีกหลายเดือนอยู่
อืม อืมแม่นล่ะ
เออ
จังหน่อยก็ไถนาหุดเนาะ
มึงก็แบ่งเอาโลดนี่หน้ามีสิบให้กูก็สิปลูกข้าวโพดอีกห้าให้มึงให้เรา
อืมแบ่งผู้ละหาให้วันต่อ
แม่น
โอ้คือดีแท้
เออกูเอาให้เฮ็ดโลดถือว่ามึงเป็นหลานฮักหลานแพงกูไปเดี๋ยวกูสิพาไปเบิ่งมองกูบอกให้มึงเฮ็ด
เอาพ่อใหญ่ข่อยถามเนี่ย
ไม่เอาหรอกเฮ้ย
มันเจ้ายำอีหยังหั่นน่ะ
ยำลิ้น
ยำลิ้นหากยำลิ้นนี่ไหม
ไปเดี๋ยวกูพาไปเบิ่ง
ไปไปไปเนาะเอาหมวกเจ้านี่
มามา
ตกมาปีนี้เจ้าก็ส่งเขาคักกว่าเก่าเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยเอ็งแก่เฒ่าไปแล้วล่ะเอ้ย นี่ล่ะเขาว่า เฒ่ามาแก่มากเนื้อเหี่ยวหนังงาน
อืม
หูตาเสือก็บ่คือตาช้าง
โอ้ยก็แม่นแหละมันคนละตัวเนาะ
เออ โอ้ หลานกูจะกวนตีนเด้อ ภูมิใจภูมิใจ นี่ ที่กูว่าถ้าที่กูสิปลูกข้าวโพด
ฟังทางนี้ไว้ติ
แม่น ทางนั้นมึงก็เลือกเอามึงสิเฮ็ดอีหยังก็ได้
โอ้ล็อกล็อกนี่ เจ้าสิเฮ็ดข้าวโพดไปติหม่องนี่
แม่นว่าสิปลูกข้าวโพดใส่แรงบ่ดียามลงไร่ลงนาก็ได้เก็บได้เกี่ยว หม้องนี้ก็แล้วแต่มึง
เฮ้ย ก็สั่นข่อยคิดออกแล้วพ่อ ข่อยสิเลี้ยงอัน ตั๊กแตน
เออเออ เรื่องตั๊กแตน
แม่น
เอ้ยมันแม่นอยู่บ้าเด้อ
โอ้ยข่อยเห็นเขาเลี้ยงอยู่เมืองกรุงเขาเจ้าได้ได้เงินคักแท้ ตั๊กแตนนี่ขายดีแต่ใด อยู่เมืองหลวงไงเห็นบ่ เขาเฮ็ดกล่องละสิบกล่องละเศร้านี่เอาเหยาะนี่ขายดีตายนี่ ขั้นแม่นข่อยได้เฮ็ดหาให้ติ เลี้ยงตั๊กแตนนี่โอ้ยทั้งแม่นก็สิขายดียายเป็นเศรษฐีบ่ล่ะเฮาน่ะ จะว่าจังไดคือบ่
แม่นอยู่อยู่เมืองกรุง อันกูหมายความว่ามึงสิเลี้ยงใส่ป่าข้าวโพดนั่นติ
โอ้ยข่อยสิซื้อผะแยงมาล้อมไว้อยู่สองสามชั้นอยู่ เลี้ยงมันสิเป็นหยังเนาะมันก็คนละฝั่งกันอยู่เด้
เออมันคนละฝั่งก็แม่นอยู่มึงเอาผักแยงมาอ้อมก็แม่นอยู่ แต่ว่าหูน้อยๆก็มันกัดขาดกูสิบ่ดับแนวซะบ่ข้าวโพดกูน่ะ
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอกพ่อ มันบ่กินดอกข้าวโพดนั่นข่อยมีหัวอาหารให้มันกินอยู่ มันอิ่มหัวอาหารแล้วมันสิไปกินอยู่บ่ข้าวโพดเจ้า มันละได้รายได้ดีแท้
มันได้รายได้ดีอยู่ แต่ข้าวโพดกูนี่แหละที่ขาดทุนนั่นน่ะ มึงมาคิดเรื่องอีหยังเรื่องแนวมันถือกันให้เออ
มันจะเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ เจ้าก็แบ่งให้ข่อยคนละฝั่งบ่แห้งแล้ว ข้าวโพดเจ้าก็หาให้ ตั๊กแตนข่อยก็หาให้แบ่งกันแล้วมันก็คนละฝั่งแล้วมันจะเป็นอีหยัง
มันก็เป็นนั่นแหล้วถ้ากระแตนมึงสิบ่ได้อยู่หอดหาให้น่ะ มันสิลามไปเบิด มึงคิดได้ไหม โอ้ยจะบอกเขาไล่ออกแล้วแม่ถ้ามันปึงมันหนา
จังซี่ล่ะผู้เฒ่านั่นอันใดมันสิเฮ็ด ทำมาค้าขายดีเป็นธุรกิจนั่นมีแต่ห้ามกับห้าม อันแบ่งให้หั่น ข้อยก็บ่ได้เอาดอกมูลมั่งหั่น ข้อยก็เลี้ยงใส่เสือ เลี้ยงแล้วเก็บผลผลิตแล้วข่อยก็เซาเฮ็ดก็ได้เด้ล่ะ ลูกหลานนี่บอบซ้ำมาแต่เมืองกรุงสิมาหาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาเจ้าก็ยังสิบ่ให้ข่อยเฮ็ดอยู่บ่
ก็ให้อยู่แต่ว่ามึงก็หาเลี้ยงอันอื่นได้ไป
เฮ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้คนน่ะว่าหลานฮักหลานแพงเจ้าแนวใด แล้วเจ้าจะให้ข่อยเลี้ยงหยังซั่นน่ะ
โอ้ยเนาะเอ้ยก็หลายอยู่แนวเลี้ยงหั่นล่ะ จะมาเลี้ยงตั้งแต่หรือสิบบาท
เออ ก็ซั่นข่อยซื้องัวน้อยไปเลี้ยงบ่เหรอ
มันก็สิแจกข้าวโพดกูอีกคือเก่าหั่นตัว โอ้ยเศร้าบ่ต้องเลี้ยงมันเลย กูบ่ให้
โอ้
บ่ต้องเลี้ยง
โอ้ยพอข่อยยังข่อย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 เลี้ยงซะ
โอ้ยมึงสิมาเลี้ยงหาตั้งแต่
เด้อ บ่ บ่ตักแต่กับงัวน้อยเด้อ